จะว่ามันอันตรายมันก็อันตรายจะว่าสะดวกมันก็สะดวกเหมือนรถอะถ้าเราจำเป็นต้องใช้มันก็ต้องใช้นะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่นั่งอยู่กับผมนี่คือน้องแก๊ปเจ้าของบริษัทชิลอินโนเทคผู้จำหน่ายElectric Unicycle หรือล้อเดียวยี่ห้อ King Song แล้วก็อีก 2 ยี่ห้อ Extreme Bull กับ
ครับ
Veteran นะฮะน้องแก๊ปเนี่ยได้รับการติดต่อจากน้องต้อม
ครับ
น้องต้อมนี่คือคนที่ขี่ล้อเดียวแล้วขาพิการ ก็คือว่าขาข้างหนึ่งเป็นขาดี อีกข้างหนึ่งเป็นขาเทียม
ใช่ครับ
น้องต้อมเนี่ยได้แจ้งความประสงค์บอกกับน้องแก๊ปว่าผมเนี่ยอยากจะเป็นผู้ที่เริ่มต้นในการสอนคนที่ขาพิการเนี่ยให้หัดเล่นล้อเดียว
ใช่
เพื่อที่ชีวิตจะได้กลับมาวิ่ง
ใช่ครับ
ได้เหมือน
เปลี่ยนชีวิต
เปลี่ยนชีวิตจากที่แบบพิการเนี่ยได้มาวิ่งเหมือนกับคนขาดีทั่วไป นะฮะแต่ต้อมไม่มีเครื่อง แก๊ปเขาก็เลยอาสาจะมอบเครื่อง King Song ล้อเดียวรุ่น 14D ให้ต้อมเนี่ยไปฝึก คน
ฝึกคนใหม่นะครับใช่
พิการคนอื่นๆที่สนใจนะฮะเงื่อนไขก็ง่ายๆ คนไหนพิการแล้วอยากจะเล่นเจ้าล้อเดียวเป็นเนี่ยก็ติดต่อคุณต้อม
ใช่ครับ
เดี๋ยวคุณต้อมเขาจะฝึกให้ แล้วก็เอาเครื่องที่ได้จากน้องแก๊ปเนี่ยให้ไปยืมเล่นเลย
ใช่ ใช่
เล่นไปฝึกไปติดขัดตรงไหนต้อมเขาจะช่วย
ใช่
จนเป็น พอเป็นเสร็จก็เอาเครื่องมาคืน เพื่อ
เพื่อส่งต่อ
จะเอาเครื่องเนี่ยส่งต่อให้กับคนต่อไปที่จะมาหัด
ใช่
นะยิ่งมีเครื่องเยอะก็ยิ่งส่งต่อได้เยอะ แต่ตอนนี้น้องแก๊ปก็ส่งไปก่อนเครื่องหนึ่ง
ใช่แล้วก็มี
นะ
ทางเจ๊แมวทีมกลุ่มนนท์เนี่ยครับก็ให้ 14M อีกตัวหนึ่ง
โอ้ดีดีโออ
ใช่ก็เท่ากับว่าตอนนี้ มีละ2เครื่อง
นุโมทนา
นะ
ต้อมเนี่ยเขาบ้านเขาอยู่อยุธยาพี่ฮาร์ดก็เลยหวังว่าถ้ามีโครงการแบบนี้ดีๆอีกเนี่ยเรากระจายไปพี่ฮาร์ดเองเนี่ย
ครับ
มีที่ว่างอยู่แถวแถวประเสริฐมนูกิจซอย 5 เป็นที่ประมาณสัก1 ไร่ ตอนนี้ก็โล่งๆนะฮะ ถ้าเทปูนให้มันเรียบทั้งผืนเนี่ยก็ฝึกล้อเดียวได้
ครับ
อาจจะไปตั้งศูนย์ฝึกล้อเดียวแล้วก็ ตั้งอะไรนะให้เด็กๆแถวนั้นเนี่ยมาหัดขี่ก็ไม่เหลียวเหมือนกันโอแก๊ปพี่ฮัทอนุโมทนากับ
ใช่ ครับ
ผลบุญครั้งนี้ด้วยนะ
ครับ
ก็เลยอยากจะมาแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน ส่วนผมเนี่ยก็ตัดสินใจอุดหนุน King Song S18 จากร้านชิลอินโนเทคของน้องแก๊ปเนี่ย1ตัว คือที่ผมตัดสินใจเลือกซื้อจากน้องแก๊ปเนี่ยเพราะว่าแก๊ปเนี่ยเขา
ครับ
มีน้ำใจดีเขา แคร์ลูกค้านะฮะเขาเอาใจใส่ผู้ที่สนใจอยากจะหัดล้อเดียว เขาให้ผมลองจนผมเนี่ยมั่นใจเลยว่า S18 นี่แหละเหมาะกับผม
ตอบใช่
ผมก็เลยซื้อจากเขาแม่ แก๊ปขอบคุณมาก
ขอบคุณมากพี่อาร์ต
นะ ส่วนเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนสนใจนะฮะอยากจะมาลองขี่นี่ <laughs> คุณม่ำซน <laughs> เดี๋ยวให้ดูนะมั่มวันนี้คุณมั่มมาด้วยมั่มเมื่อไหร่จะลองล้อเดียว นอกจากล้อเดียวแล้วเขายังมี2ล้อด้วยนะฮะเป็นสกูตเตอร์นะครับมีสินค้าหลากหลายครับแวะมาชมกันได้แก๊ปขอบคุณมาก
ครับผมครับ
นะน้องแก๊ปนี่ตัวสูง
ครับ
bye bye ครับเพื่อนๆถ้าใครผู้ใดสนใจนะฮะล้อเดียวหรือใครที่ พิการนะครับขาพิการอยากจะลองฝึกล้อเดียวให้เป็นก็ลองติดต่อคุยกับน้องแก๊ปเลยเดี๋ยวน้องแก๊ปเขาส่งไปคุยกับคุณต้อมนะ bye bye ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ครับ
จะว่ามันอันตรายมันก็อันตรายแต่ว่าสะดวกมันก็สะดวกเหมือนรถอะถ้าเราจำเป็นต้องใช้มันก็ต้องใช้นะ สำหรับผมแล้วไอ้ล้อเดียวมันไม่ใช่ของเล่นนะเป็นของใช้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ ใช้แล้วชีวิตมันสะดวกเหมือนก็กลับมาวิ่งได้อีกครั้งหนึ่งอะพบเห็นคนที่เป็นเหมือนผมหรือว่าใส่ขาหรืออะไรเงี้ยที่ทำให้สะดวกก็ลองแนะนำลองยื่นโอกาสให้เขาเผื่อเขาจะได้สิ่งนี้เราไปทำให้มันเกิดประโยชน์และสะดวกกับชีวิตตัวเขาเอง